วันนี้จะแจ้งอันนี้ให้ท่านทั้งหลายฟังเสียก่อนคือของบุทุชนคนธรรมดาตายแล้วกระดูกเป็นกระดูกตลอดไปเลยจากนั้นกลายเป็นดินไปเลยสัวรอัตถิของพระอรหารนีซัวรอัตถิของพระอรหารนี้พอท่านตายแล้วอัตถีของท่านกลายเป็นพระธาตุเพราะอะไรเพราะจิตของท่านนั่นแหละจิตครอบอยู่ในร่างกายพอจิตบริสุทธิ์แล้วเท่านั้นะ จิตดวงที่บริสุทธิ์นี้มันจะฟอกาธาตุขันไปโดยหลักธรรมชาตินะไม่มีใครบังคับบัญชาความบริสุทธิ์ของจิตนี้เป็นความสะอาดสุดยอดแล้วมันจะมันจะซักฟอกร่างกายซึ่งเป็นของหยาบหยาบหยาบ,ยาบให้กลายเป็นร่างกายหรือว่า,าธาตุขันอันละเอียดลงไปรละเอียดลงไปจนกลายเป็นพระาธาตุได้คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นแหละมันซักฟอกาธาตุขันนะ ให้พากันเข้าใจเัซกฟอกอยู่ในอยู่ในตัวยิ่งเข้าภาวนาสะลไรซากฟอกร้อยเปอร์เซนความบริสุทธิ์ของจิตเนี่ยกระจายออกไปซักฟอกไปซักฟอไกฟอไปสุดท้ายอาทัทิอาท่าทาทาทว่ากระดูกนั่นเป็นส่วนหยาบมันกลายเป็นส่วนละเอียดเป็นพระธาตุได้เข้าใจเลยละเพราะได้รับการซักฟอกจากจิตที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาคืออํานาจของจิตที่บริสุทธิ์เนี่ย มันคลองล่างอยู่เนี่ยจิตที่คลองล่างเป็นจิตที่บริสุทธิ์คลองล่างจิตที่บริสุทธิ์นี้จะซักฟอกร,ร่างกายที่เป็นส่วนหยาบให้กลายเป็นกายที่ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปจากนั้นก็พอเจ้าของตายไปก็เป็นพระธาตุไปเลยเพราะจิตมีซักฟอกจิตบริสุทธิ์นีซักฟอกเป็นหลักธรรมชาติยิ่งเข้าภาวนาไปแล้วซักฟอกร้อยเปอร์เซนต์ซักฟอกร่างกายให้เป็นส่วนละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป พราะงั้นจึงกลายเป็นพระธาตุได้จิ่พุทธชนเราจิตเศร้าหมองร่างกายก็เป็นธรรมดาไปเสียเศร้าหมองตามเดิมถ้าจิตองท่านเป็นจิตท,ท,ที่บริสุทธิ์แล้วก็ทร้าเฝ้าเรื่อยอย่างหนึ่งหนึ่งก็อันนี้ก็มีอีกเป็นขั้นๆน,นะขั้นหนึ่งถ้าถ้าจิตของท่านที่บําเพ็ญรู้อย่างธรรมะถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วนี้แต่พอถึงแล้วก็ ท่านนิพานไปเสียอย่างนี้ก็กลายเป็นพระาธาตุนานหน่อยนะ<ด>คือถ,ถ้าจิตนี่บริสุทธิ์พอบริสุทธิ์แล้วก็นิพานไปเสียนี<ม>่นานหน่อยถึงจะก,กลายเป็นพระาธาตุจะก,กลายเป็นพระาธาตุช้า่างัันถอะนะถ้าจิตท่านบําเพ็ญมาโดยลําดับละเอียดมาละเอียดมาถึงขั้นบริสุทธิ์แม้จะท่านจะนิพานไปในเวลา อันนั้นอธิก็ากลายเป็นพระาธาตุได้รวดเร็วเหมือนกันถ้ายิ่งจิตของท่านอยู่คลองาธาตุคล้องขันอยู่นานๆด้วยความบริสุทธิ์ของจิตนั้นพอท่านนิพพาไปแลว้วกลายเป็นพระาธตาตุเร็วต่างกันอย่างนี้นะคือเป็นแต่ช้าหรือเร็วเนื่องจากจิตดวงนี้คลองที่บริสุทธิ์แล้วคลองขันอยู่นานหรือไม่นานถ้ถถถาท่านนานก็เป็นพระาธาตุได้เร็วถ้า ถ้าไม่นานพอบริสุทธิ์แล้วไม่นานนิพานไปเสียนี่พระาธาตุจะอัตินี่จะกลายเป็นพระาธาตุช้าไปหน่อยพากันเข้าใจกันนะนี่คือหลักความจริงเพราะจิตรรมาติจิตที่บริสุทธิ์นี้จะฟกักซักฟอกร่างกายที่เป็นส่วนหยาบๆนี้ให้กลายเป็นส่วนละเอียดๆจนเป็นาธาตุที่บริสุทธิ์ไปได้วยกันนี่มาพอเบื่อท่านนิพานป้าเป็นอันนี้ก็เป็นพระาธาตุได้เร็วเข้าใจเรื